จัดอันดับ 10 CPU สุดยอดพลังเพื่อชาวครีเอเตอร์ปี 2025 หัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ 8K เรนเดอร์ 3D ปั้นโมเดลสถาปัตยกรรมหรือไลฟ์สตรีมคือ CPU ที่ทรงพลัง นี่คือสุดยอด CPU 10 อันดับ ที่เกิดมาเพื่องานครีเอเตอร์โดยเฉพาะ กลุ่มเรือธงสูงสุด หรือ Ultimate Performance กลุ่มนี้เหมาะสำหรับสตูดิโอขนาดใหญ่ หรือผู้ที่ต้องการพลังประมวลผลสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อจัดการกับ Workload ที่หนักหน่วงระดับภาพยนตร์ หรือการจำลองทางวิทยาศาสตร์ 1. AMD Ryzen Threadripper Pro 7995WX จุดเด่น สุดยอดพลัง Multi-Core ด้วย 96 คอร์ 192 เธรด เหมาะสำหรับงานเรนเดอร์ 3D VFX ระดับภาพยนตร์ และการจำลองทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องการพลังสูงสุด 2. Intel Xeon W9 3495X จุดเด่น คู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อจาก Intel ด้วย 56 คอร์ 112 เธรด โดดเด่นในด้านความเสถียรและรองรับ Workload ที่หลากหลาย เหมาะกับ Workstation ระดับองค์กรที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูง กลุ่มตัวท็อปสำหรับมืออาชีพ หรือ High-End Professional กลุ่มนี้คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับครีเอเตอร์มืออาชีพที่ทำงานหลากหลาย ต้องการประสิทธิภาพสูงในการเรนเดอร์ ตัดต่อ และสตรีมมิ่งไปพร้อมกัน 3. AMD Ryzen 9 7950X จุดเด่น ราชาแห่ง Mainstream Desktop ที่ให้จำนวนคอร์มาแบบเหลือๆ 16 คอร์ 32 เทรด เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับครีเอเตอร์ที่ทำงาน Multitasking หนักๆ 4. Intel Core i9 14900K จุดเด่น แชมป์ด้าน Single Core Performance ด้วยความเร็ว Clock Speed ที่สูง เหมาะสำหรับงานที่ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็ว เช่น การปั้นโมเดล 3D งานออกแบบกราฟิก และการเล่นเกมระดับสูง 5. AMD Ryzen 9 7900X จุดเด่น ตัวเลือกที่คุ้มค่าในตระกูล Ryzen 9 ให้มาถึง 12 คอร์ 24 เทรด ยังคงให้ประสิทธิภาพ Multi-Core ที่ยอดเยี่ยมในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า เหมาะสำหรับ ContentCreator และสตรีมเมอร์มืออาชีพ 6. Intel Core i7 14700K จุดเด่น ด้วยการเพิ่มจำนวน e-cores ทำให้ประสิทธิภาพ Multi-Core เข้าใกล้รุ่นพี่ i9 มากขึ้น เป็น CPU ที่สมดุลที่สุดสำหรับครีเอเตอร์ที่ทำงานหลากหลายและเล่นเกมด้วย 7. AMD Ryzen 7 7700X จุดเด่น CPU 8 Core 16 Thread ที่ทรงพลังบนสถาปัตยกรรม Zen 4 ให้ประสิทธิภาพ Single Core ที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับงานตัดต่อวิดีโอ แต่งภาพถ่ายความละเอียดสูง และเป็น CPU สำหรับเกมมิ่งที่ยอดเยี่ยมด้วย 8. Intel Core i5 14600K จุดเด่น ตัวเริ่มต้นสำหรับครีเอเตอร์สายจริงจัง ให้ประสิทธิภาพที่น่าประทับใจ ทั้งการทำงานและเล่นเกม จัดการงานตัดต่อ 4K และไลฟ์สตรีมได้อย่างสบายๆ ในงบที่ไม่บานปลาย กลุ่มพิเศษสำหรับเกมเมอร์และสตรีมเมอร์หรือ Gaming and Streaming Focus หากคุณเป็นเกมเมอร์ที่ต้องการ frame rate สูงสุด หรือสตรีมเมอร์ที่เน้นการเล่นเกมเป็นหลัก CPU ในกลุ่มนี้คือคำตอบ 9. AMD Ryzen 7 7803D จุดเด่น ราชาแห่ง CPU สำหรับการเล่นเกม ด้วยเทคโนโลยี 3D V-Cache ที่ช่วยเพิ่ม frame rate ได้อย่างมหาศาล หากคุณคือเกมเมอร์ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด หรือสตรีมเมอร์ที่เน้นการเล่นเกมเป็นหลัก ตัวนี้คือคำตอบ 10. Intel Core i9 14900KS Special Edition จุดเด่น เวอร์ชันอัปเกรดของ 14900K ที่ดัน Clock Speed ไปถึง 6.2 GHz ตั้งแต่แกะกล่อง มอบประสบการณ์ที่ลื่นไหลที่สุดในงานที่ต้องการความเร็วต่อคอ และเป็นที่สุดของ CPU สำหรับการเล่นเกมฝั่ง Intel
ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือก CPU ที่เหมาะสมกับสไตล์การทำงานของคุณนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ตอนนี้ใช้ CPU ตัวไหนกันอยู่ หรือว่าเล็งตัวไหนไว้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป สวัสดีค่ะ